เชื้ออ่อนสามารถมีลูกตามธรรมชาติได้ไหม คือถ้าเชื้ออ่อนความหมายคือมันน้อยกว่า สิบห้า ล้านตัว ต่อน้ำเชื้อหนึ่งซีซี คือต้องมีการไปวัดมาทางการแพทย์ มีผลแลบ เวลาเราไปวัดสเปิร์มเนี่ยนะคะ ก็งดหลังประมาณ สาม วัน แล้วก็ไปตรวจสเปิร์มมา เอาผลแลบมาให้ครูก้อยช่วยดูก็ได้นะคะ ว่าผลแลบประมาณอย่างเงี้ยท้องธรรมชาติได้ไหม แต่ถ้ามาถามเฉยๆว่าเชื้ออ่อนท้องธรรมชาติได้ไหม ครูก้อยก็ฟันธงไปเลยว่าคำว่าเชื้ออ่อนหมายถึงว่าน้อยกว่า สิบห้า ล้านตัวต่อน้ำเชื้อซีซี นี่คือเราพูดกันตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ เพราะคำพูดว่าเชื้ออ่อนความหมายคือตัวอสุจิต่ำกว่า สิบห้า ล้านตัวต่อน้ำเชื้อหนึ่งซีซี ซึ่งส่งผลให้มีบุตรตามธรรมชาติยาก นะคะ หรือไม่ท้องตามธรรมชาติ สิบห้า ล้านตัวต่อน้ำเชื้อหนึ่งซีซี ถือเป็นตัวน้อย ตั้ง สิบห้า ล้านเนี่ยยังทำให้เราท้องไม่ได้ คิดดูแล้วกัน คนที่ทำให้เราท้องได้ก็ต้องมีเป็นร้อยล้าน หกสิบล้าน เจ็ดสิบล้านอะไอ้ที่มันมีมันไม่ได้ดีทุกตัว ส่วนใหญ่มันเป็นซอมบี้ การวัดสเปิร์มเนี่ยเขาวัดสี่ข้อ หนึ่ง เวลาไปเอาน้ำเชื้อออกมาแล้วเนี่ย volume อะมากหรือน้อย จำนวนน้ำเชื้อที่ออกอะน้ำอะปริมาณน้ำมามากหรือน้อยปริมาณน้ำต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ซีซี ถ้าน้ำออกมาน้อยออกมากระจึงหนึ่งจำนวนที่จะเจอตัวสเปิร์มอยู่ข้างในก็มีโอกาสน้อยด้วย สอง เขาวัดจำนวนสเปิร์มเลย เขาเรียกว่าความเข้มข้นความหนาแน่นของจำนวนสเปิร์ม ภาษาอังกฤษก็คือ sperm concentration หรือว่า sperm count เขาก็จะนับจำนวนเลยว่าเขาสุ่มน้ำเชื้อมาหนึ่งซีซี แล้วก็ส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์แล้วก็คำนวณนับ ถ้ามันเกิน สิบห้า ล้านตัวก็ถือว่าความหนาแน่นผ่านมีโอกาสทำให้ท้องตามธรรมชาติได้ ถ้าสเปิร์มต่ำกว่า สิบห้า ล้านตัวโอกาสท้องธรรมชาติน้อย นะคะ เขาเรียกว่าเชื้ออ่อน แต่ถ้าเป็นหมันความหมายคือมีแต่น้ำไม่มีเนื้อ ส่องดูแล้วมีแต่น้ำอย่างเดียวไม่มีตัวอสุจิ อันนั้นเป็นหมัน ไม่ท้องตามธรรมชาติ ถ้าเชื้ออ่อนคือจำนวนตัวน้อยกว่า สิบห้า ล้านตัวต่อน้ำเชื้อหนึ่งซีซี เก็ตยัง ข้อที่สาม เวลาเขาตรวจนะ ภาษาทางการแพทย์เรียกว่า motility ก็คือการวิ่ง เขาต้องดูว่าสเปิร์มวิ่งเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหม ถ้าสเปิร์มที่ออกออกมาแล้วก็ขี้เกียจไม่วิ่งเชื้อตาย บางทีนอนนิ่งเลยเขาเรียกเชื้อตาย หรือว่าถ้าวิ่งช้าเขาเรียกสเปิร์มขี้เกียจ ต้องวิ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าตรวจแบบละเอียดมากกว่านั้นอีก สำหรับคนทำเด็กหลอดแก้ว คือเขาต้องดูด้วยว่าวิ่งไปทางไหน วิ่งไปข้างหน้า วิ่งวน วิ่งถอยกลับ อ่า มันต้องวิ่งไปข้างหน้าเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันถึงจะทำให้ท้องธรรมชาติได้ ข้อที่สี่ ภาษาการแพทย์เรียกว่า morphology ก็คือรูปร่างของสเปิร์ม ส่วนใหญ่ผู้ชายตกข้อนี้ คือรูปร่างของสเปิร์มต้องปกติด้วย ส่วนหัว ส่วนคอ ส่วนหาง ต้องรูปพรรณสันฐานปกติไม่ใช่หัวงอคอหักหางสองแฉก พวกนี้ออกมาเป็นร้อยล้านตัวก็ไม่มีประโยชน์ ซอมบี้เอาไปทำอะไรอะสเปิร์มไปเจาะไข่ก็เจาะไม่ได้ ถูกบล็อกตามธรรมชาติ คือไข่มันก็จะไม่ให้ตัวที่ผิดปกติเจาะ มันเป็นการบล็อกตามธรรมชาติ เอาไปทำไมคะ ตัวผิดปกติ พอเจาะออกมาก็เด็กก็เป็นพิการ มันก็จะบล็อกอยู่แล้วตามธรรมชาติ มันไม่ไม่เอาตัวที่ผิดปกติให้เจาะ สมมุติบังเอิญเกิดเจาะได้ขึ้นมากลายเป็นตัวอ่อนสักพักหนึ่ง พอไปฝังได้ตัวอ่อนตัวนั้นก็จะแท้งไป เพราะมันถูกธรรมชาติคัดเลือกให้ออก มันรู้ว่ามันมาจากตัวอ่อนที่ผิดปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ morphology หรือรูปร่างของสเปิร์มเนี่ยต้องเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เองนะ แต่มา สี่เปอร์เซ็นต์ ของเป็นล้านไง ต้องปกติเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปตรวจมาแล้วเราเจอว่า morphology รูปร่างผิดปกติต่ำกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย บางคน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เยอะมากในเพจนะคะ ก็คือต้อง ICSI อ่ะ หรือว่าวิ่งเนี่ยไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแถมเชื้อยังอ่อนไม่ถึง สิบห้า ล้านตัว ไม่ต้องมานั่งรอตามธรรมชาติค่ะ เสียเวลาผู้หญิงเปล่าๆ ผู้หญิงยิ่งแก่ไปก็ยิ่งมีลูกยาก เพราะว่าเซลล์ไข่เนี่ยมันก็จะแก่ไปตามอายุของเรา แล้วฟองไข่ก็จะหายไปเรื่อยๆ หายไปเรื่อยๆทุกเดือนด้วย รวมถึงฮอร์โมนของเราที่เป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนก็จะเริ่มร่วงโรยไปจนกระทั่งเราแบบเข้าใกล้วัยทอง หรือบางคนรังไข่เสื่อมก่อนวัย ยังไม่ถึงเวลาที่จะวัยทองก็รังไข่เหมือนคนวัยทองแล้ว ก็ไม่ค่อยมีการผลิตไข่แล้ว อย่างนี้เป็นต้น เสียเวลาผู้หญิงเราก็จะได้รู้ว่าผลสเปิร์มของสามีแบบนี้ ฉันจะมานั่งรอทำธรรมชาติอยู่เพื่ออะไร ฉันก็จะได้บำรุงของฉัน บำรุงของสามีแล้วก็ไปทำเด็กหลอดแก้ว ประเด็นแรกคือเชื้ออ่อน สิบห้า ล้านตัว โอกาสที่จะท้องธรรมชาติก็น้อยอยู่แล้ว แต่ไปตรวจมาให้ครบทั้งสี่ตัวสิ จะได้รู้ว่าจะรอธรรมชาติอีกนานแค่ไหนนะ